สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะวันนี้กัดสิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนากะก็คือ,อมียูคลิปเรียนก็คือมียูคลิปนึ่งที่แบบว่าก้อยเล่าอันตอนไปหาหมอเนาะพี่น้องเนากะกาเดี๋ยวสิมาเล่าอธิบายให้ฟังอีกเท่านึงเนาะพี่น้องเนาะอุย้ยคือว่าน้องอลินไปหาหมอนาะเมื้อนั้น ต่หาหมออยู่ที่อันโรงพยาบาลเนาะตอนแรกก็ไปสาธานณสซุกเนาะพี่น้องเพราะว่าน้องว่าเป็นอย่างคือไปหายุ่งหันเพราะว่าน้องไอรินเคยไปหายุ่หันเนาะพี่น้องเนาะเวลาเป็นไข้หรือว่าไปฉีนวัคซีนอย่างนอ้องก็ไปฉีนยุ่หันเนาะพี่น้องแล้วก็พอดีกะเจ้าได้มีตึกนั้นนะ่ะกะเจ้าปั๊บปรุงเนาะพี่น้องเนาะก,ก็เลย <c oughs> ปั๊บปรุงกะเจ้าก็เลยบอกว่าย้ายมาอยู่ใน โรงพยาบาลแล้วก้อยก็เลยพาน้องอลินมาหาอยู่ที่นั่นเนาะพี่น้องนะคะที่ก้อยว้ามือนั้นคลิปนั้นไปโมเมนว่าโบได้ยักโมเมนว่าโบยักตรวจอันโควิด,ดเนาะพี่น้องเนาะก็คือยักตรวจเลยเนาะพี่น้องพี่น้องเคยเปลี่ยนบอเวลาแบบเป็นไข้หรือว่าเป็นอีหยังฮันก็อุ้ยอุ้ย,ยล้มเอากันนึกถึงเลยเนาะนึกถึงว่าอุ้ย เป็นโควิดหรือบอว์แบบนี้เลยเนาะก็เปลี่ยนระแวงก็ต้องระแวงระแวงตลอดเนาะพี่น้องห <c oughs> อมหอมก็ต้องระแวงตลอดแนละ้วเอ้ยเปลี่ยนโควิดหรือบอว์ันต้องคิดแบบนี้ไว้ก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะจากแม่นว่าเปลี่ยนหรือบอเปลี่ยนดวยสินะแต่ว่า <c oughs> ที่ก้อยที่ก้อยอยันว้าไปในคลิปนั้นน่ะก็คืคอ <c oughs> ก้อยน,นันบอกหูเนาะพี่น้องว่าเพื่อนน่ะมีมาตรการไม่ไหมแล้วก้อยอามาเอามาเล่าให้ ชูพี่น้องฟังว่าเออเพิ่นมีมาตรการใหม่แล้วเนาะแบบเวลาเฮ้าสิไปหาหมออย่างซี้ส่นะเฮ้าเป็นวัดหรือว่าเป็นไข้หรือว่าเป็นไข้ขตัวฮ้อนไปน,นี้นี่เฮาก็คือต้องได้ไปตัวโควิดก่อนเนาะพี่น้องที่ก้อยเว้าไปเมื่อน,นั้นนะ่ะตอนนี้น้องไอรินกะหายไข้แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือก้อยนั่นบบได้มีเจตนาว่าสิว่า จังซานจังซีเนาะว่าโบยักตัวดเน,นี่ย่างนี้บบแม่เนานะพี่น้องเนาะก็คือที่ว้วนั่นเพราะว่าก้อยนั่นบอกว่าเพื่อนนั่นมีมาตรการไม่ไหมแบบนั้นเนาะพี่น้องก็เลยค่ะค่ะก็เลยเอามาเล่าสู้พี่น้องฟังเนาะว่าเอ๊ขาสิไปหาหมอสิบแบบแบบเก้านี่บ่ได้อีกแล้วเนาะแบบนี้เนาะความหมายของก้อยเนาะแล้วกก่อนอื่นลาคะ ครอบใจอันพี่น้องกำเนาะขอบใจพี่น้องครอบใจพี่น้องเอฟซีที่แบบให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจบอกว่าให้น้องไอรินเจ้าไวไวเดยอย่างจังซีนะกาขอข้อมูลขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะที่กลมๆเงยๆน,นี่บลแมนอยางได้พี่น้องเล่นน้นองไอรินกะอ,อันมีคอมเมนต์มีคอมเมนต์อ,มมนอันเพื่อนบอกว่า งั้นก็ไปหาอยู่อันเวียดนามซี่าจารย์อ,อ,อ <c oughs> กันยังบ่เคยไปยอกเสียวเนาะพี่น้องเนาะเชื่อโตกระทาแมน้นวายุลาวกะถ้าเป็นไข้บส่สบายอย่างไปมีการนึกถึงแต่โรงพยาบาลยุไทยเนาะพี่น้องเนาะถ้ากับบ่ได้ว่าอันเพื่อนรักษาบ่ดีหรือว่าดูแลบ,บด่ดีอย่างงั้ก็ชีเนาะพี่น้องก็คงแบบเคยเจอแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่เวลาเอาบวงหุ้จัก ว่าเออเฮาโบได้อียงก็เฮาโบได้ค่อยได้ไปเมืองนั้นแล้วเฮาบบหูเนาะว่าเพื่อนนั้นมีมาตรการไม่ไมอียงแบบซีนั่นเนาะพี่น้องเฮากับ่บหูแล้วพอเฮาไปถามกับ่แเมนว่าบบเมนว่าบบอยากตรวจเนาะพี่น้องเนาะกัอันนี้มาซีแจงให้พี่น้องฟังว่าอันเอ่ออีเอ่อีเอ่อี่บเมนว่าบบอยากตรวจเด้อพี่น้องที่ก่อนบ้าในคลิปนั้นนั่นเพราะว่า มันเป็นมาตรการไม่ไซึ่งก้อยหันไยังบุหูเนาะพี่น้องเนาะนยังบุหูว่าเพราะว่าก้อยนั้นบ่ค่อยได้ไปอยู่ในจุดจุดนั้นเนาะพี่น้องก็เลยพอมีเมือนึงที่แบบเฮาบอสบายมาแล้วเข้าไปนีนเออบอสบอสบายเป็นไข้เป็นเอยียงมาเฮาก็ต้องไปในจุดนั้นแล้วเข้ากับบฮหูเนาะว่า เพื่อนมีมาตรการแบบนี้แล้วกับบางคนก็อาจสิบ่ฮหูเนาะพี่น้องที่ก้อยกลับมาเว่าเาันพี่น้องฟังว่าเออเฮ้าสิไปหาหมอแล้วเฮ้าสิเป็นแบบเก้านี้บ่ได้อีกแล้วเนาะเออเออฝนฝนตกฝนตกเข้ากับไปแบบนั้นบ่ได้อีกแล้วเพราะว่าเพื่อนมีมาตรการไม่เพื่อนต้องแบบถ้าเข้าเป็นไข้ตัวห้อยอย่างมาเพื่อนก็ต้องแบบให้ตรวจโควิดก่อนเลยอย่างแบบนี้เนาะน้องที่ก้อยพูดนะนะที่พูดที่เวามือนั้นหะเนาะ อยังหลกอ,ะเ,อะเขียนเขียนไหนแล้วไม่มีพวกนี้มองเขียนลูกนี่หนังสือ,อลากกได้เมื่อนี้กัฝนตกเนาะพี่นอ้องที่แบบนี้พวกมกลางคืนเนาะพี่น้องที่คึมๆึมแบบนี้มันเป็นฝนตกเนาะพี่นอ้องยังกลางเวีนอยูเนาะประมาณตอนนี้กับใบสามใบสี่ยังเป็นกลางเว้นอยูเื่เืใช่นะอาศัยอ นี่แหละนาอพี่น้องนี่ก็ากามาอธิบายให้พี่น้องฟังเนาะบางคนกะว,ว่าทําไมไม่อยากตรวจนู่นนี่นั่น,นควรตรวจนะอันนี้ตรวจน้อพี่น้องน้อยักตรวจทั้งหละแต่ว่าพี่ก้อยพูดพูดถึงมาตรการใหม่ๆที่เขามีมาให้นะ้อพี่น้องกนพนุอืมพี่นุ๊กฮัลโหลฮัลโหล่ฮ นี่แหลนะเนาะพี่น้องกามาเว้าสู้กันฟังนะ่งเนาะบางคนบางคนเพิ่งคอมเมนต์มาว่างั้นก็ไปหาที่เวียดนามซิว่สาสันจักสิไปตั้งใดแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้กประเทศกันยังบ่ทันเปิดอยู่เนาะสีเมือบ้านกันยังเมือบ่ได้อยู่เนาะอ้ยอ้ยอ่ะเอาแล้วเนาะพี่น้องคลิปนี้กะสิมาอธิบายเพียงจำนี้เนาะกะ ที่วัาไปกับบไดี้มีเจตนาที่ชิว่าไผ่บดีหรืออย่างจังใจจังใดเนาะพี่น้องคือแบบมาเว้ามาแบบเป็นอย่างเนาะก็บตอเป็นประสบการณ์หาหมอแบบไม่ไม่เนาะแบบที่เรา,าเคยหาแบบนี้ก็เพราะว่ามันมันก็ต้องมีแบบนี้เพราะว่าโควิดนั่นแหลนะนอพี่น้องเฮ็ดให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมาตรการหลายๆอย่างเปลี่ยนไปเนาะพี่น้องที่ก้อยว้าบอืมบได้หมายคมว่า เอ้ยฉันเบ่อยากตรวจนะอย่างแบบชี้พี่ก้อยว้าก็เพราะว่าก้อยนั่นบองฮู้เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าอันเพื่อนมีมาตรการแบบนี้แล้วเรามาเว้าบันพี่น้องฟังเนาะก็เชื่อว่าพี่น้องที่แบบบ,บค่อยได้ไปยูจุดนั้นก็อาจธิบ่ฮู้ก็มีเนาะแล้วก็แล้วก็ว,กวันที่ก้อยไปก้อยกลับบ่งฮู้เนาะพี่น้อง <c oughs> บ่ฮู้ว่าเพื่อนนั่น ให้ไปตรวจโควิดเนาะพี่น้องเพราะก็ยังเข้าใจว่าเพื่อนให้ไปตรวจเอาใบคิ้วแล้วเข้าไปหาหมอเนาะแล้วก็ก็เลยไปไปอีกบอลน,นึงบอลน,นึงเพื่อนกันยังบอกให้ว่าให้ไปรอไปเพื่อนก็นเขียนถามประวัตินู่นนี่นั่นแล้วเพื่อนก็นเขียนแล้วก็ให้ก้อยหันไปรอตรวจโควิดอีกคือเก่าเนาะพี่น้องกต็ตอนแรกก็ยังบูงว่า อันไปรอดตัวโควิดเนาะพี่น้องที่แท้เพื่อนั้นให้ไปรอดตัวโควิดสะก้อนเนาะอันนี้วาอาเพราะว่าก้อยบุหูนเนาะพี่น้องเอมแมนว่าเอ้ยคอยบุอยากตรวจเด้ออย่างเาบ็สซีบอแมนเนาะพี่น้องเนาะ,ะ,ะสำหรับมื้อนี้ก็สีขอเจบคลิปไว้เพียงํานี้เนาะพี่น้องค่ะแมนว่าผิดว่าถึอเมืองใดกะกขอโทษขอภัยพี่น้องหลายๆเด้อสำหรับมื้อนี้สบายดีอ่ะสบายดีกัหลูก สบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจ้า